ตอนนั้นนะครับรัฐบาลไทยนะครับกู้เงิน หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทสำหรับการ haircut หนี้คือหนี้ที่ที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล ในระบบ เอาซื้อออกมาแล้วก็มาตั้งกองบริหารสินทรัพย์ แล้วก็กองทุนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคนที่ได้ถูกการซื้อหนี้ออกมาเขาก็ได้เงินสดไปไปไปใช้ไปใช้จ่ายไปจ่ายหนี้ของเขาก็จบไปใช่ไหม นี่คือการอุ้มนะ รัฐอุ้มคนรวยเห็นชัดๆไหม เพราะคนที่ได้ประโยชน์จาก หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทที่รัฐเอาเงินไปอุ้มเนี่ยคือ นายธนาคาร วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะสองห้าสี่ศูนย์ให้ฟังนะครับ เป็นทัศนะของผมเนาะ ผิดถูกยินดีครับคอมเมนต์ได้เลยครับ ทัศนะของผมเนี่ยวิกฤต ต้มยำกุ้งสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย เป็นการบริหารผิดพลาดของ ภาคการคลังและการเงินพร้อมกัน ทั้งมาตรการส่งเสริมการลงทุนทั้งมาตรการดอกเบี้ยทั้งมาตรการค่าเงินบาท ที่ผิดพลาดไปพร้อมๆกันเลยมันก็เลยคอรัปมันก็เลยล้มไปทั้งหมด แต่ผลกระทบ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เฉพาะ คนที่มีเงินเศรษฐี นะครับที่มีเงินไปกู้เงินจากเมืองนอกมานะครับอัตราดอกเบี้ยต่ำมาลงทุนในประเทศไทยด้วยอัตราดอกเบี้ยสูง ก็เราเอากินส่วนต่างกันทำให้พอเรากู้เงินมามากๆนะครับ เงินบาทมันก็ค้ำไม่ไหว ของทุนสำรองก็ใช้ไป แล้วก็สุดสุดสุดท้ายก็คือ เขาจะดึงเงินกลับ นะครับด้วยการถล่มของ พ่อพ่อมดการเงิน แล้วเราก็สู้สู้ด้วยการเอาเงินทุนสำรองเราไปสู้ สุดท้ายเงินเงินกองทุนสำรองเราก็หมด เราก็ต้องลดค่าเงินบาทแล้วก็เจ็บตัวกันเป็นระนาวเลย นี่ก็คือบทเรียน การบริหารผิดพลาดของผู้บริหารประเทศ และผลกระทบนั้นนะครับยังอยู่ เรายังเป็นหนี้อยู่ จากวิกฤตครั้งนั้นจากการกู้ตอนนั้นเพื่อกู้วิกฤต หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท เวลาค่าเงินตอนนั้นนะ ตอนนี้หนี้นั้นยังอยู่ประมาณ หกแสนล้านบาท เราต้องจ่ายดอกเบี้ยกันปีละหมื่นกว่าล้านบาท ทุกปี ผลกระทบ ของการบริหารที่ผิดพลาดมันไม่ใช่เป็นเฉพาะผลกระทบเฉพาะบางคนนะ ผู้ผู้ผู้บริหารประเทศบริหารผิดพลาดในผลกระทบมันตกอยู่กับประชาชนทุกคนนะครับ แล้วก็วิกฤตต้มยำกุ้งสองห้าสี่ศูนย์ก็ยังคงตามหลอกตามหลอน ผู้บริหารทางการเงินในหลายๆยุคหลายๆสมัยแล้วก็กลัวกันเหลือเกินว่ามันจะเกิดขึ้นอีกแล้วหลังๆเนี่ย เมื่อมีการพูดคุยกันว่าเปรียบเทียบสถานการณ์ตอนนี้กับวิกฤตต้มยำกุ้งปีสองห้าสี่ศูนย์บอกได้เลยนะครับตอนนี้แย่กว่า เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันล้มเฉพาะข้างบนแต่ตอนนี้ล้มข้างล่าง ข้างล่างกำลังซื้อไม่มีเศรษฐกิจไม่เกิด นะครับงั้นมันไม่เกิดการใช้สอยมันเกิดซึมมันซึมยาวแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้อีกนานเลย ตอนนี้วิกฤตตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง คือคนฐานรากทั้งหมดจำนวนคนเยอะกว่า คุณรู้นี่ครับว่าตอนเมื่อเราเจอเพิ่งเจอวิกฤตโควิดเรารู้เลยครับว่า ผลที่เกิดจากในวิกฤตโควิดมันทำให้เกิดหนี้เสียในระบบเท่าไหร่ คำถามคือทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เห็นมีไอเดียที่จะ ที่จะอุ้ม haircut ตรงนี้ออกมาบ้างอะ คนที่เป็นคนประชาชนทั่วไปคนถึงไม่ช่วย คุณจะช่วยเฉพาะนายธนาคารเหรอครับ อย่ามาบอกผมเรื่อง moral hazard เพราะสิ่งที่พวกคุณทำมันยิ่งกว่า moral hazard ในการ haircut หนี้เสียทั้งระบบออกมาในปี สองห้าสี่ศูนย์ แล้วประเทศหรือประชาชนคนไทยต้องแบกหนี้ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตอนนี้เหลือ หกแสนล้านบาท ต้องจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยหมื่นกว่าล้านบาทต่อปี อย่ามาพูดกับผมเรื่อง moral hazard สิ่งที่พวกคุณพวกคุณทำมันยิ่งกว่า moral hazard อีก แล้วตอนนี้ล่ะครับ พวกคุณไม่เห็นปัญหาเหรอ ว่าเราออกจากวิกฤตโควิด ด้วยอาการแบบไหน แต่ละคนซุนซัดซุนเซจะล้มแหลไม่ล้มแหล พวกคุณก็ไม่คิดว่าจะ haircut หรือทำอะไรกับ เอ็น พี แอล ที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาไม่ได้สร้าง มันเป็นสถานการณ์ มันคือโรคระบาด แต่ตอนนั้นปี สี่สิบ พวกคุณสร้างกันเองด้วยซ้ำนะ เก็ตไหมครับ?